ไม้เท้าหมอผีที่มีพลังพิเศษ Tunggal panaluan เป็นไม้เท้าวิเศษใช้โดยหมอผีของชาวบาตักที่อาศัยอยู่ในพื้นที่สูงของทางตอนเหนือเกาะสุมาตราที่ประเทศอินโดนีเซีย Tunggal panaluan ทำจากไม้ของต้นไม้เฉพาะและแกะสลักด้วยรูปคนและสัตว์สร้างขึ้นด้วยผมและสมองของมนุษย์ซึ่งทั้งหมดนำมาจากเหยื่อบูชายัญ ดาตูหรือหมอผีได้กระตุ้นพลังของไม้เท้านี้ด้วยการเติมยาวิเศษที่หมอผีได้ปรุงขึ้นมาเป็นพิเศษสารนี้ถือได้ว่ามีฤทธิ์แรงมากสามารถเก็บไว้ได้ในภาชนะบางประเภทเท่านั้นเช่นเขาควายกลวงที่เรียกว่านาคมรณภาพเชื่อว่าวิญญาณของคนตายที่มีอิทธิพลต่อชะตากรรมของคนเป็นเพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากวิญญาณชาวบาตักได้ทำพิธีกรรมและการบูชายัญอย่างละเอียดโดยได้รับความช่วยเหลือจากดาตูหรือหมอผีที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างโลกมนุษย์และโลกเหนือธรรมชาติชาวบาตักเชื่อกันว่าวิญญาณที่อยู่ในนี้ทำให้ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์และอยู่ยงคงกระพันซึ่งมีความยาวอยู่ระหว่างหนึ่งเมตรห้าสิบถึงสองเมตรไม้เท้าถูกแกะสลักอย่างปราณีตเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของชาวบาตักวัตถุที่มีศักยภาพและน่ากลัวมากถูกใช้ในพิธีกรรมลึกลับเพื่อปัดเป่าความชั่วร้ายปกป้องหมู่บ้านและทำนายอนาคตไม้เท้ามักจะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ปีศาจและสัตว์และผมด้านบนถูกมัดด้วยผ้าฝ้ายและเส้นใยปัจจุบันได้มีการแกะสลักลวดลายที่แตกต่างกันออกไป Tunggal panaluan เป็นศิลปะอย่างหนึ่งของชาวบาตักซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกและมีการแกะสลักตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตำนานจากต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีพลังเหนือธรรมชาติชื่อว่าต้นรูกำซึ่งเป็นต้นไม้เพียงต้นเดียวที่สามารถสร้าง Tunggal panaluan ได้ต้นไม้นี้เป็นจุดศูนย์กลางในตำนานบรรพบุรุษของชาวบาตักชาวบาตักยังเชื่อว่าวัตถุนี้มีพลังวิเศษสามารถทำให้ฝนหยุดรักษาโรคค้นหาและจับศัตรู ช่วยในสงครามใช้ในพิธีปัดเป่าภัยพิบัติและความเจ็บป่วย รูปมนุษย์หมายถึงตำนานบาตักที่เล่ากันถึงฝาแฝดร่วมประเวณีระหว่างพี่น้อง จึงเกิดตำนานไม้เท้าวิเศษนี้ ที่มาของ Tunggal panaluan ครั้งหนึ่งเคยมีคู่สามีภรรยาซึ่งอยากมีลูกโดยได้อธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนั้นเขาก็ตั้งครรภ์ ซึ่งเขาได้รอมานานถึงแปดปีเธอคลอดออกมาได้ลูกฝาแฝดชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน จากหมู่บ้านที่แห้งแล้งกลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งเมื่อเธอกำเนิดลูกแต่มีข้อแม้เกิดขึ้นโดยผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านต้องการให้เธอแยกเด็กทั้งสองออกจากกัน เพราะถ้าไม่ทำตามจะมีหายนะมาเยือนหมู่บ้าน แต่เธอก็ไม่ทำตามเลี้ยงลูกจนเติบใหญ่วันหนึ่งความแห้งแล้งมาเยือนฝนไม่ตกเกือบสามเดือนพืชเหี่ยวเฉานาข้าวและน้ำคลองแห้งราวกับว่าทุกชีวิตตาย ผู้เฒ่าในหมู่บ้านรวมตัวกันและเรียกเธอมาหาว่าเกิดอะไรขึ้น ตามวิสัยทัศน์ของหมอผีรู้ถึงสาเหตุของความแห้งแล้งและการกระทำต้องห้ามของสองพี่น้องฝาแฝดแน่นอนข้อกล่าวหาดังกล่าวพุ่งเป้าไปที่ฝาแฝดโดยไม่มีการพูดคุยใดๆและเด็กทั้งสองก็ถูกเนรเทศออกจากหมู่บ้าน แล้วหมู่บ้านก็กลับมามีชีวิตไม่แห้งแล้งอีกต่อไป สองพี่น้องได้อาศัยอยู่ในป่าซึ่งแม่ได้สร้างกระท่อมไว้และมีสุนัขหนึ่งตัวไว้คอยปกป้องลูกๆ สองถึงสามวันแม่จะนำอาหารมาให้วันหนึ่งแฝดน้องสาวก็อยากกินผลไม้ป่าซึ่งขอให้พี่ชายปีนไปเก็บให้ซึ่งผลไม้มีผลสีแดงสุกจำนวนมากพี่ชายปีนขึ้นไปเก็บและกินบางส่วนแล้วทันใดนั้นร่างของเขาซึมลงไปในต้นไม้ เหลือแต่ส่วนหัว น้องสาวตกใจเลยปีนขึ้นไปเพื่อจะช่วยสุดท้ายเธอก็ซึมร่างเข้าไปในต้นไม้เหลือแต่หัวเช่นกันสุนัขผู้ภักดีได้เห่าและวิ่งไปตามแม่ของเด็กมาเพื่อช่วยเหลือแม่ของเด็กตกใจจึงขอให้หมอผีช่วยเหลือลูกๆเธอ พอกลับมาถึงต้นไม้พบว่าสุนัขก็ซึมอยู่ในต้นไม้ แล้วหมอผีที่ทำพิธีแต่ไม่สามารถช่วยเธอได้ไม่ยอมแพ้ได้ไปตามหมอผีหลายๆคนมาช่วยสุดท้ายหมอผีทั้งห้ารวมถึงสัตว์ของหมอผีต่างๆได้หายซึมเข้าไปในต้นไม้โอ้โหแม่งโคตรอีรุงตุงนางยุ่งเหยิงกันไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีหมอผีอยู่คนหนึ่งหมอผีคนนี้ไม่เหมือนกับคนอื่นๆเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่จะช่วยเด็กๆและคนอื่นๆได้นั้นคือต้องตัดต้นไม้นี้เท่านั้นเขาเริ่มทำการสวดมนต์ถวายเครื่องเซ่นด้วยควายและการเต้นรำแบบชาวบาตักแล้วเขาก็ตัดต้นไม้และนำไปที่หมู่บ้านเพื่อปลอบประโลมความเศร้าโศกของแม่ที่สูญเสียลูกๆของเธอ ต้นไม้ถูกแกะสลักคล้ายกับลูกๆพร้อมกับหมอผีทั้งห้าสุนัขและสัตว์อื่นๆที่จมลงไปในต้นไม้ ไม้เท้าทั้งเก่าพลนวลถูกนำไปปลอบใจเธอและสามีเสมอเพื่อบอกว่าลูกๆเธอยังมีชีวิตอยู่วิญญาณที่อยู่ภายในไม้เท้าทำให้ไม้เท้านั้นศักดิ์สิทธิ์และอยู่ยงคงกระพันหลังจากหมอผีตายไม้เท้าก็ถูกสืบต่อรุ่นต่อรุ่นมีรายงานว่าหลายร้อยปีก่อน ราชาสิสิงห์มังราชากษัตริย์นักบวชก็ได้ครอบครองไม้เท้านี้เช่นกันหรือรู้จักกันในชื่อป่ามาลิมผู้นำทางศาสนา ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์และอวตารของป่าตาราคุรุซึ่งเป็นเทพเจ้าพระศิวะรุ่นชวาเชื่อกันว่าราชาสิสิงห์มังราชามีพลังวิเศษเช่นความสามารถในการขับไล่วิญญาณชั่วร้ายเรียกฝนและควบคุมการปลูกข้าวช่วงเวลานั้นเขาได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษแห่งชาติของอินโดนีเซียต่อมาบุคคลเก่าแก่ดั้งเดิมบางคนของชาวบาตักที่มีชื่อเสียงก็ทราบเกี่ยวกับไม้เท้านี้เช่นกันหนึ่งในนั้นคือ จี เอ็ม ปังกาเบรียนคือผู้นำและนักรบของชุมชนบาตักที่มีความซื่อสัตย์และจิตวิญญาณของชาติเขาเป็นนักข่าวที่เป็นผู้นำบุคคลในชุมชนชาวบาตักเล่าว่าเขาถือไม้เท้าของจริงที่มีพลังลึกลับรวมถึงหนึ่งในผู้นำคนสำคัญเช่นสูกันโน ประธานาธิบดีคนแรกของอินโดนีเซีย ผู้ครอบครองทุกคนทุกรุ่นต่างเป็นผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลสุดๆทั้งสิ้น หรือไม้เท้านี้จะดลบันดาลได้จริงๆ แต่อย่างไรก็ตาม ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นของวิเศษสำหรับชาวบาตักที่มีตำนานเรื่องราวและทำขึ้นจากไม้พิเศษและหมอผีที่มีพลัง หลายคนตามล่าหาไม้เท้าอย่างทุกวิถีทาง โดยเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้รับมันไปจะมีพลังและอำนาจ และเป็นที่กลัวของศัตรู ปัจจุบันว่ากันว่าไม้เท้าตัวต้นฉบับจริงนั้นได้หายสาบสูญ แต่ก็มีการขายของเลียนแบบจำนวนมาก และทั้งหมดก็ต่างอ้างว่าเป็นของจริง ราคามีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักล้านและสิบล้าน แม้แต่ร้านค้าออนไลน์ก็ยังขายของเลียนแบบ ทางเก่าหมายถึงหนึ่งและพนลวนมีความหมายเพื่อเอาชนะ เป็นความหมายที่ดีสุดๆสำหรับไม้เท้าทั้งเก่าพลันนวล